สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา จัดห้องวินนี่กันขอบอกกันว่าจริงๆแล้วห้องนี้เป็นห้องจิบน้ำชายามบ่ายนั่นเอง ซึ่งไม่มีใครมาจิบน้ำชาแล้วก็ไม่เคยมีใครมานั่งห้องนี้ตอนบ่ายด้วยเพราะมันร้อนมาก ก็คือเป็นห้องที่เหมือนจะแบบว่าติดกับห้องนอนใช่ไหมคะ แล้วก็มองไปเป็นสวนแล้วทีเนี้ยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคนมาใช้เลยแล้วเด็กจิ๋วเสียดายก็เลยเปลี่ยนมาเป็นห้องวินนี่แทนฮัลโหลวินนี่ ก็คือตอนนี้นะคะมีคนมาใช้แล้วนั่นก็คือวินนี่นั่นเอง แล้วก็คือตอนนี้ห้องมันยังมีแค่นี้อยู่เห็นไหมคะ นี่ก็คือไม่มีมีไม่กี่อย่างวันนี้เราก็เลยจะ renovate ห้องวินนี่นั่นเอง เราจะมาจัดห้องหมาใหม่กันนะคะ คือตอนแรกใช่ไหมคะ มันจะมีโซฟาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เก้าอี้หนึ่งตัวเราเอาออกไปเรียบร้อยแล้วไปไว้กระจายอยู่ตามชั้นอื่นๆนะคะ แล้วก็ มีอ๋อตอนแรกพื้นมันเป็นกระเบื้องอย่างเดียวเลย แล้วเดินแล้วเขาลื่นอ่ะ แล้วเวลานอนอย่างนี้ใช่ไหมพอจะลุกมันจะแทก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 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกหมาตอนโต ก็เลยเราเอาแผ่นอันนี้มาปูให้ ซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มไหมคะ
มีเนี่ยแผ่นเนี้ยซื้อมาสองพันกว่าบาทที่ร้านเอ่อมนูนเพชรช็อปแต่ว่ามันน่าจะดีนะเนี่ยเห็นป่ะมันมันดีนะจิ๋ว
มันดีมันดีมันดี
ป้าเลยไปสั่งมาแบบถูกๆอ่ะจากเว็บมาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้
<laughs> ชีวิตชีพ
แผ่นเท่าไหร่เขาจะได้บอกให้
เฮ้ยอันนี้กล้องเล่นไม่ได้ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังเอาผ้ามาปูให้วินนี่นะคะ
นี่ อันนี้แผ่นละสามร้อยเองอ่ะ
ฮะ
เออ
แต่อันนี้สองพันเนี่ยนะ
เอออันเนี้ย
อันนี้สองพันแปด
ก็แต่เนื้อมันดีจริงๆทุกคนแล้วมันซับฉี่ได้ดี มันไม่ มันไม่ซับฉี่อะแบบมันกันน้ำอะอุ้ยอันนี้เหมือนที่ฟาร์มหมาใช้เลยอะ
จริงเหรอ
เหรอ
เออที่ตอนนั้นเราไปเล่นกับหมาแล้วเขาใช้แบบนี้
เออไม่จำไม่ได้
อืม ส่วนในแผ่นเนี้ยจะไปปูในห้องนอนทีม
อ่ะอันนี้เอาออกก่อนนะ อ่ะวินนี่หลบวินนี่หลบครับ
แท้ๆเสร็จแล้วอุ้ย
เย้
สีเดียวกับตัววินนี่เลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิแล้วคนสายตาสั้นจะมองเห็นไหม
ฮะ
ฮะ มองเห็นหมาไหมเหรอ
อ๋อ แต่ว่ามันจะมีปัญหาว่ากล้องวงจรปิดมองมามันจะไม่ชัดเพราะว่ามันพื้นมันสีเดียวกับหมา
ปกติเราแอบส่องเขาเวลาให้เขาอยู่ตัวเดียว่
ใช
ไปวินนี่วิ่งเล่นเลย แต่มันมีปัญหาค่ะเด็กจิ๋วคือ หนึ่งคืออะไรเนี่ยวินนี่เขาโอ๊ยวินนี่เขาแทะโฟมมันเป็นโฟมอ่ะวินนี่เขาแทะ
ใช่ แท้ขาด
เขาทำไงอ่ะ
แล้วมันปูแนบไม่ได้แล้วมันกระเดิดด้วยเนี่ย
ต้องปูให้แนบสิคะ
ต้องไปหากาวสองหน้ามาก่อนเพราะว่ากาวที่มีอยู่เสื่อมสภาพไปหมดแล้ว
ไม่มันสามารถเทปส่งหน้าติดได้แต่ว่าป้าสังเกตดูก่อนว่ามันมันแท้ไหมถ้ามันแท้ก็ต้องเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็นพรมอัดอืมแต่ว่าพรมอัดเนี่ยมันก็ฉีกกับคุณแม่
ใช่ใช่ฉี่แล้วมันจะเช็ดไม่ได้พวกอัด
ใช่เราต้องใช้อะไรอะฮะ
นั่นน่ะสิ
หนูว่าเขาไม่แท้หรอกถ้าเกิดแบบตรงนี้ไม่แบบเตียงหรืออะไรมาทับรอยต่ออะไรเงี้ย
อืม
นี่ห้องนี้ทำมูลลี่แล้วนะเห็นไหม
อ๋ออ๋อเพิ่งเห็น
คือสมัยก่อนที่ก่อนติดอ่าม่านม้วนอะไรเงี้ยเอ่อห้องนี้มันจะเป็นห้องที่ร้อนมากแต่ส่องตอนเช้า
ใช่ใช่แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
แต่พอติดม่านม้วน blackout แล้วอะมันก็เหมือนแบบว่าโอเคเลยนะอืม
ป้าลองมาดูแล้วเหรอตอนเช้า
อืมโอเคเลยต่อไปไป ดูห้องจิ๋วก่อนเราจะเอาเสื่อเนี่ยไปปูห้องจัดห้องจิ๋วต่อมา
ให้วินนี่อยู่นี่ก่อนนะ
นี่นี่ก่อนนะ
เนี่ยปูตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาที่นอนเขากลับมาไหมเพราะว่าเขาเขาเอามาแล้วเขาฉี่แต่คราวนี้ไม่น่าฉี่แล้วนะ
อ่าอ่า ไม่น่าฉี่แล้ว
ไม่เด็กจิ๋วหนูมุมมุมไหนจะวางที่นอนคะมุมที่นอนไม่มีผ้าปูไงลูก
คะ
มุมนุ่มที่นอนเออ
อ๋อมุมที่นอนไม่มีผ้าปูงั้นให้เขานอนติดกับหัวเราอันนี้
ใช่
แล้ววินนี่อยู่นี่
อืม นำผ้าปูไว้ตรงนี้นะ
เออ
คือไอ้โซฟาเนี่ยป้ามากั้นไงกั้นโซนเอาไว้เพราะว่า
คือป๊าอยากให้ตรงนี้เป็น safe zone ของป๊าป๊ากลัวแบบตอนกลางคืนมางับป๊า
ใช่ คือทุกคืนนี้ป้ามานอนเฝ้าเฝ้าจิ๋วเฝ้าน้องหมาเนี่ยป้านอน
ไม่เพราะว่าป๊าต้องพาหนูนอนใช่ไหมแล้วตอนกลางคืนพอหมาเล่นแล้วหนูตื่นหนูป๊าต้องอยู่เป็นเพื่อนหนูไม่งั้นหนู
นี่เวลาเขาเดินในห้องพิมพ์จะได้แบบว่ามีโอ้โห
ไม่ลื่น
ห้องจิ๋วเลยกลายเป็นเละเทะเลยอ่ะ
อะไร
อืม
ห้องแห่งหมาเข้ามาเพราะว่า
ก็กลายเป็นห้องหมาไปดีแล้วดีแล้ว
เพราะห้องเป็นเขาเรียกอะไรอะ ห้องที่ support หมาอยู่
ใช่
อย่างดี
จิ๋วระวังเลยนะระวังเขาไปฉี่นะ
ถ้าฉี่จะโดนพาไปฉี่ข้างนอกก่อนดีกว่าห้ามฉี่เด็ดขาดพาไปฉี่ข้างนอกก่อน
คือเอาไปซักมาใช่ไหมอันเนี้ย
พาไปฉี่ก่อนเลย
อันนี้ซักแล้วใช่ไหมคะ
ซักแล้ว
อืม
นอนได้ไหม
ได้ซักสะอาดเยี่ยมเลย
Yes อันนี้ยกให้หมาแล้วกัน เฮ้ยแต่นี้มันสบายมากเลยอะเธออยากเป็นหมา
อืม
นี่นะคะถุงที่วินนี่คาบขนมลงมาคือถุงนี้ ใช่ไหมคือเพราะฉะนั้นเราห้ามวางของไว้ตรงนี้เพราะว่าวินนี่เขาจะคาบลงมา
อ้าวก็ออกสิครับเนี่ย
นี่อันนี้ไม่ได้วินนี่เขาคาบถุงนี้ลงมา
คือวางอะไรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เขาสูงมาก
ใช่เขาสูงขึ้นแล้ว
เนี่ยชั้นนั้นก็ไม่ได้แล้วจิ๋ว
ไม่ได้มันไม่อยากแม่ซุกไว้แล้วเขากระโดด
แล้วเขายืนสองขาหรือว่าคาบถึงนี้
เขากระโดดขึ้นมาแล้วเขาก็คาบขึ้นมาถึงทุกอย่างแล้วตอนนี้
เพราะฉะนั้นคือ
อ้าว
ก็มันต้องเป็นตู้ปิด
วางของตรงนี้ไม่ได้ เหมือนตู้ตุ๊กตาหนูอะ
ตู้ปิด ตู้ปิดก็เปิดได้ต้องล็อกได้ด้วยเหรอ
เออก็ชั้นวางตุ๊กตาพิมพ์ตอนแรกชั้นล่างใช่ไหมเอาของออกต่อไปชั้นสอง
อืม
ต่อไป
ตอนนี้เอาออกทุกชั้นเลย ไม่ได้เลย น้องกระโดดข้ามลงมาหมดเลยอ่ะดูดิ
อืม
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยชั้นเกินสุดอะพี่มามานอนกับพี่เร็ว
ถึงแล้ว
yes yes
ห้ามฉี่นะบอกเขาด้วย
ห้ามฉี่นะในนี้ no พี พี no พี พี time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 
เฮ้ยทำไมเอาปลาวาฬให้เขาไอ้ฉลามไอ้ลงมา
หนูยกให้เขาแล้ว
โอ้เสียดายมันแพงอ่ะ
ไม่เอาพิมพ์มันเสียดายให้เขาตั้งหลายอย่างแล้ว
แต่นี่เป็นเงินหนู
ก็ไปซักก่อนเฮ้ยนี่เงินปลา
ความทะเลาะกันแล้ว
เอาไปซักก่อน แล้วไปเก็บไว้ดีเดี๋ยวเสียดาย
ไม่ซักมันก็ไม่เอง
จะทำไงดีเดี๋ยวเขาฉี่ไงเขาทำท่าเหมือนจะฉี่เลยในบอลก็มาถึงเขาฉี่ดมเบาะเลยไม่เขาดมเบาะเลย
จริงเหรอ เมื่อกี้เหรอ เขาปวดฉี่เมื่อกี้เอาออกไปฉี่เลยเขาปวดฉี่อยู่
อีอันนี้หนูหนูได้กินฉี่หึงเลย
อืม
เอามาเอามาตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเอาตัวนี้ไปตัวนี้ไปแทน
ฉี่ชุ่มเลยอ่ะอันเนี้ย
ตัวนี้ไปแทนเอาตัวนี้ไปแทนตัวนี้ไปแทนเอาตัวนี้ไปแทนพิมพ์เร็วพิมพ์บอกน้องเอาตัวนี้ไปแทน
วินนี่ใจเย็น
ตัวนี้ไปแทนมินี่
หนูกัดเพื่อนตัวเองทำไมลูก วินี่วินี่ วินี่ โอเคลากันไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกนะคะ บ๊ายบาย